ทริปไทยแลนด์โดย Patt Review8 วันนี้เรามากันที่พระธาตุศรีสองรัก พระธาตุศรีสองรัก สัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงยืนยง เป็นดั่งสักขีพยานถึงความเป็นมิตรไมตรีต่อกันระหว่างอาณาจักรสยาม และอาณาจักรล้านช้างที่ไม่ว่าจะผ่านมานานนับร้อยปีแล้วก็ยังคงอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดเลยนั่นเอง พระธาตุศรีสองรักตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหมัน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเชียงคานนัก แน่นอนว่าการได้เดินทางไปสักการะพระธาตุศรีสองรักนั้นเป็นเรื่องที่นักเดินทางควรทำเมื่อได้ผ่านมาจังหวัดนี้อยู่แล้ว พระธาตุศรีสองรักนั้นถือเป็นสัญลักษณ์และตราประจำจังหวัดเลย วัดพระธาตุศรีสองรักเป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุพำนักอยู่ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิสมัยกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกรุงศรีสัตนาคนหุต เวียงจันทร์ในปีพ.ศ. 2103 เพื่อเป็นสักขีพยานในการทำสัญญาทางพระราชไมตรีแสดงความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เพื่อร่วมกันต่อสู้กับพม่าพร้อมทั้งเป็นด่านกั้นเขตแดนของทั้งสองประเทศในสมัยนั้น ซึ่งตามตำนานกล่าวไว้ว่าสร้างขึ้นณกึ่งกลางระหว่างลำน้ำโขงกับแม่น้ำน่าน ข้อปฏิบัติในการขึ้นสักการะพระธาตุศรีสองรักก่อนจะขึ้นไปสักการะพระธาตุศรีสองรักนั้นมีข้อต้องปฏิบัติอยู่บ้าง ดังนี้ 1. ห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือสีที่ใกล้เคียงสีแดงรวมถึงสิ่งของสีแดงขึ้นไปยังองค์พระธาตุ เพราะสีแดงหมายถึงเลือดการสู้รบการเป็นศัตรู 2. ห้ามผู้หญิงขึ้นไปบริเวณหน้าพระประธานในอุโบสถ และในกำแพงแก้วรอบองค์พระธาตุเนื่องจากผู้หญิงร่างกายไม่บริสุทธิ์ในแต่ละเดือน ประจำเดือน 3. ห้ามสวมหมวกกางร่มใส่กางเกงขาสั้นเหนือหัวเข่าที่ไม่สุภาพ และห้ามใส่รองเท้าขึ้นไป 4. ห้ามนำเด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบขึ้นบริเวณองค์พระธาตุเพราะอาจส่งเสียงดังวิ่งเล่นซุกซนเข้าไปในที่ห้ามเข้า 5. ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นไปบริเวณองค์พระธาตุ รู้จักต้นผึ้งสิ่งบูชาองค์พระธาตุศรีสองรัก ต้นผึ้งนั้นจะสร้างขึ้นมาง่ายๆ ทำจากโครงไม้ไผ่เป็นทรงสามเหลี่ยม หรือทรงหอปราสาท ใช้ส่วนประกอบที่มีตามธรรมชาติ เช่น ไม้ไผ่ต้นกล้วย ตอกขี้ผึ้งใช้สำหรับบูชาองค์พระธาตุศรีสองรัก ซึ่งชาวบ้านก็จะมาร่วมวงทำกันอย่างพร้อมเพรียง ก่อนจะนำไปแห่รอบพระธาตุกันอย่างครึกครื้น เป็นการสร้างกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนในชุมชน พร้อมๆกับรักษาประเพณีอันดีงามไปพร้อมๆกัน การเดินแห่ต้นผึ้งสำหรับที่นี่จะเดินเวียนซ้าย ทวนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วนำไปวางบริเวณฐานขององค์พระธาตุเรียบร้อยแล้วจึงทำพิธีซึ่งผู้หญิงสามารถไหว้อยู่ด้านนอกได้ หลังจากทำบุญไหว้พระ เดินชมความงามของพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินลงมาด้านล่างก็มีโซนขายของฝากให้เลือกจับจ่ายใช้สอยกัน ของฝากขึ้นชื่อของด่านซ้ายก็คือมะพร้าวแก้ว หวานหอมมันเนื้อนุ่มละมุนลิ้น มาสัมผัสพลังแห่งความรักและมิตรภาพที่พระธาตุศรีสองรัก วางแผนการเดินทางของคุณวันนี้ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและครอบครัวของคุณและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศไทยอีกมากมาย แล้วพบกัน